ตั้งแต่เด็กๆจำได้ว่าไปบ้านญาติที่ขอนแก่น
อืม
แล้วแบบบ้านญาติเหมือนอยู่ในแบบคือตอนนั้นอ่ะน้าชายเนี่ยมีฟาร์มวัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราอ่ะก็นอนอยู่ในบ้านแล้วงูเหลือมอ่ะนอนอยู่ข้างๆเราเป็นหมอนข้างแล้วจำได้ว่าตัวเองอ่ะก็กอด
อืม แล้วมันมา
กอดนึกว่าหมอนข้างตื่นมาก็ตกใจมากแต่ด้วยความเด็กมากก็ไม่ได้แล้วก็จำได้ว่าพอไปเปิดลิ้นชักก็เจออีก
เรื่องจริงปะเนี่ย อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยโอ
เรื่องจริงปะเนี่ย
้ เรื่องจริง
แม่เบี้ยปะเนี่ย เจ็ดคนไปเลย
ใช่
เมื่อกี้ค้างไว้เรื่องของแบบว่ามีแบบว่าเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของงู อยากรู้ว่าเหตุการณ์ไหนที่พี่เตยแบบว่าได้แบบเคยเชื่อมโยงบ้าง
ตั้งแต่เด็กๆจำได้ว่าไปบ้านญาติที่ขอนแก่น
อืม
แล้วแบบบ้านญาติเหมือนอยู่ในแบบคือตอนนั้นอ่ะน้าชายเนี่ยมีฟาร์มวัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราอ่ะก็นอนอยู่ในบ้านแล้วงูเหลือมอ่ะนอนอยู่ข้างๆเราเป็นหมอนข้างแล้วจำได้ว่าตัวเองอ่ะก็กอด
อืม แล้วมันมา
กอดนึกว่าหมอนข้างตื่นมาก็ตกใจมากแต่ด้วยความเด็กมากก็ไม่ได้แล้วก็จำได้ว่าพอไปเปิดลิ้นชักก็เจออีก
เรื่องจริงปะเนี่ย อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยโอ
เรื่องจริงปะเนี่ย
้ เรื่องจริง
แม่เบี้ยปะเนี่ย
แต่เขาไม่ทำร้ายเรา
อืม
ไม่ทำลาย แต่เรื่องงูก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบเหนือการคาดหมายแต่สิ่งที่คาดหมายได้ก็คือในตอนนี้
เราต้องไป อ่าอืม คืออะไรคืออะไร
ตอนนี้เขาจะมาทวงบัลลังก์ความเซ็กซี่
เออ
ในมุมแม่แม่รู้สึกว่าเอาจริงๆก็ drop เอาจริงๆรู้สึกว่าเราอะรู้ว่าตัวเอง drop ไปเยอะ
อ่
ค่ะอืมอื
drop ไปเยอะ
า
ม
ถ้าเป็นใบเตยคนเมื่อแบบสิบปีที่แล้วเนี่ยจะจะ
อืม
สุด
แซบจะแบบว่าจะยิ่งกว่านี้เยอะเลยแต่นะวันนี้พอเราผ่านอะไรมาเยอะๆเนี่ยเอาจริงๆมันทำให้แบบพลังความเป็นใบเตยหายไปเยอะนะพี่ก๊อตอืม
เอ ออืม อืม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 ค่ะอืม
พลังความมั่นใจพลังความแบบด้วยความเป็นมนุษย์แม่อีกไม่ได้มีเวลามานั่งแซบไปทะเล
อืม อืม
ๆเอาครับจริง
กับเพื่อนได้ทุกอาทิตย์เหมือนแต่ก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันลดลงไปเยอะแต่ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า
เออเอออืมอืม
I am who I am อ่ะฉันก็คือฉันใบเตยคือใบเตย
อืม นี่แหละนี่แหละอืมทุกวันนี้กิจวัตรประจำวันของใบเตยทำอะไรบ้าง
อืม ค่ะก็ตื่นมาคือเอาต้อง
<laughs> ไล่เลยไล่เลยตื่น
ไล่เลย
เอาจริงๆว่า
ตื่นมาปุ๊บ
ต้องบอกว่าเป็นคนตื่นสายมากๆเพราะว่า
อืมอ่า
เออ
ด้วยความที่เราเป็น depressed
เออ
เอ่อการตื่นของเราจะลำบากหมอจะบอกตลอดว่าเราต้องนอนให้พอ
อืม
แปดถึงสิบ ชั่วโมงเมื่อไหร่ที่การพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยจะทำให้สารเคมีในสมองของใบเตยเนี่ยมัน
ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ
มันสลวนมันสลวนหมดมันจะยิ่งซึมมันจะยิ่งเศร้า
อืม อืม
เรารู้สึกว่าบางทีแบบ คนมองเราณวันนี้ทุกคนเห็นใบเตยกลับมาทำงานโหยแบบทุก
อืม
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 คนแบบเห็นในคอมเมนต์แบบแม่ขยันมากแบบนู่นนี่นะ
ไปออกคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเนาะ
เอาจริงๆอ่ะ
อืม
ในมุมเราอ่ะเรารู้สึกว่าอันนี้คือวิญญาณวิญญาณใบเตยนะ
อื มค่ะ
อืมวิญญาณเลย
อืม
อืมแต่ความเป็นตัวตนความเป็นแบบ ความเป็น real ใบเตยจริงๆอ่ะมันหายไปเยอะมากต้องบอกก่อนว่าพอคนที่ออกมาคือแม่รู้คำนี้เลยว่าเขาบอกว่าคนที่เคยอยู่ในนั้นแล้วออกมาเนี่ยจะไม่ค่อยปกติไม่เหมือนเดิมซึ่ง
อืมอืม ค่ะ อืม อืม
อืม
ซึ่งมันจริงแม่รู้ตัวเองไว้เราเลยว่าเราไม่ค่อยเหมือนเดิมตอนเข้าไปผู้หญิงทุกคนในนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามัน
อืม อืม ค่ะ
hurt attack อ่ะ
อ๋อ
อืม
อ่ามัน hurt attack แล้วทุกคนยิ่งถ้าคนที่มีลูกมีครอบครัวก็จะยิ่งหนักกว่าคนปกติ
อืม ค่ะอืม
อืมคือตอนอยู่ในนั้นเนี่ยสามเดือนแรกในการปรับตัวเนี่ยแม่ร้องไห้ทุกวันร้องตลอดทุกเวลา
อืม
เรากลายเป็นคนซึมเศร้าโดยไม่รู้ตัวนับตั้งแต่วันนั้น
อืม ค่ะอืม
พอพอได้ออกมาก็กลายเป็นต้องปรับตัวอีกตอนอยู่ในนั้นเข้าไปแล้วก็ปรับตัวออกมาก็ปรับตัวอีกอะไรอย่างเงี้ยมันเลยต้องดูแลในเรื่องของแบบสารเคมีในสมองสำคัญมากๆ
อืม อืม ค่ะอืมอืม
แล้วก็พยายามแบบนอนให้เยอะที่สุด
อืม
นะวันนี้สิ่งที่แบบฮีลใจสำคัญที่สุดที่ทำให้เราค่อยๆฟื้นฟูมาได้ในแต่ละวันก็หมู่มวลอย่างนี้
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช
ใช่ไห่มล่ะคน
เจ๊
ใช่ค่ะ
ไม่หมายถึงคนชั่วๆแบบนี้เหรอหรือหรือว่ายังไงคือไม่ชอบคบคนดีชอบคนคนชั่วๆอืม
จอย แม่เป็นคนดีคนดี เราเป็นคนดี